My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
โอเคครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกคนทุกท่านด้วยนะผมก่อนนี้พบกับผมเฮเซทีวีกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ 5 วันนั่นเองนะครับผมก็เนื่องจาก ปัจจัยหลายอย่างเลยนะผมอย่างแรกเลยก็เกี่ยวกับการเรียนนั่นเองนะผมว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนาะที่ว่าผมไม่ได้ลงคลิปนี่ก็เพราะว่าตามงานนั่นเองนะผมว่าตามงานที่เหลือครับผมก็เลยลงคลิปช้าไปหน่อยแล้วก็ตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้วผมก็เลยว่าจะลงคลิปถี่ๆขึ้นหน่อยแต่ก็ไม่น่าจะถี่เท่าไหร่นะผมเพราะว่าไม่มีคลิปจะลงจริงๆนะครับผมก็โอเคหลังจากที่ผมพูดไปนั่นเองนะผมหลายคลิปเลยย้อนไปประมาณ 3-4 คลิปที่แล้วนะผมที่จะมาสอนวิธีหาเพชรนั่นเองนะผมในเกมรีบอร์นเนาะโอเคซึ่งเพชรแต่ก่อนผมมี18,000ผมไปส่งเป็นตัวของฮิบาริเอามาทำขึ้นตัวละ4ดาวเลยนะผมคนนี้ผมฮิบาริ4ดาวนั่นเองนะผมว่าจะทำขึ้น5ดาวนะไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะผมก็เอาไว้ถ้าดวงดีๆก็ได้จะได้ขึ้น5ดาวแล้วนะผมโอเค เริ่มแรกนะผมวิธีเริ่มแรก basic ผมก็คือการทำนายดวงนี่นะผมซึ่งไอ้เจ้าภารกิจทำนายดวงนี่มันจะมีทุกวันนี่นะผมเพียงแค่เราเข้าเกมมาเนาะถ้าเกิดดวงดีเราก็จะได้เพชรประมาณ50นี่นะผมแล้วถ้าเป็นโบนัสของแต่ละวันจะได้ประมาณ100นั่นเองนะผมคือได้สูงสุดประมาณ150ต่อวันนั่นเองนะครับผมโอเคภารกิจ quest รายวันก็คือผมจะเหมารวมนะผมก็คือถ้าเราทำภารกิจนี้ครบสัปดาห์นึงเราจะได้เพชรประมาณ560เม็ดนั่นเองนะผมตอนนี้ผมบวกลบไปแล้วเนาะประมาณ560เพชรนะผมทั้งหมดนี่นะผมแล้วก็ในแต่ละวันนะผมเราจะได้30กับ80เลยนะผมก็คือ30แล้วก็80เนาะ คือเราจะได้วันละ110เพชรนี่นะผมในกิจกรรมนี้นั่นเองนะผมซึ่ง ไอ้110ไม่ใช่ผม110ได้ป่าวะไม่ใช่110นะผมมันจะมีบอกอีก50ไม่นะเดี๋ยวผมเปิดผมให้นะผมมี50นั่นเองนะผมปึ๊บ50นั่นเองนะผมแล้วก็50อีกครับผมแล้วก็บวกอีก50ครับผมก็เป็น260เพชรเนี่ยต่อวันเนาะ 30เม็ดนี่นะผมว่า30เม็ด20เม็ด30เม็ด50เม็ดนี่นะผมก็แล้วแต่เรานะถ้าเรามีการ์ดเยอะเราก็ได้เพชรกำไรงามๆเลยทีนะผมก็มีหลายใบอยู่นะซึ่งผมก็ปลดล็อกยังไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะผมโอเค
ครั้งละ
ภารกิจในคิวเรานะผมมันจะมีให้ขึ้นที่ Quest Family ตรงนี้นี่นะผมกดเข้ามาที่ Quest Family ได้ผมโอเคนะครับมันจะมีประมาณนี้ผมมาขึ้นทีละ30เมตร50เมตรนะผมคือภารกิจให้เราจับคู่กับเพื่อนนั่นเองนะผมเพื่อนในกิวนะตอนนี้คือเขายังไม่จับคู่นี่นะผมก็คือจะได้ครั้งละ30ครั้งละ50นั่นเองนะผมต้องเช้าเช้าแล้วก็เย็นนั่นเองนะผมก็ได้ประมาณ100 เมตรเลยสูงนั่นเองนะผมแล้วก็กิจกรรม
ปาหน้าขั้น
Family นะผมนี่ก็จะได้ประมาณ ครั้งหนึ่งที่เราเล่นเราได้ประมาณ20เพชรนี่นะผมต่อวันถ้าเราเล่นขยันเล่นหน่อยเราได้ประมาณ100กว่านะผมสำหรับวิธีการหาเพชรเนาะหอยนี่นะผมจะได้ทีละ160เพชรนี่นะผมต่อวันเนาะก็คือ160เพชรก็ได้เยอะอยู่นะผม160เพชรต่อวันเนาะซึ่งมันก็แค่160ก็ตีเป็นเงินนะผมถ้าเป็นโปรโมชั่นใหม่ๆน่าจะประมาณ100
โอเค
120 130 บาทเนี่ยผมก็คือคุ้มนะเพราะเราจะได้ทั้ง เพชรนะผม160เศษแล้วก็ได้ตัวเศษปักหมุดอีก1เศษนะผมก็คือคุ้มนั่นเองนะผม โอเคหลังจากที่เราเดี๋ยวผมดูนะผมไม่รู้ผมมีโปรโมชั่นมันเปล่านะ นี่นะ มันอยู่กิจกรรมนะครั้งแรกหรือเปล่านี่แหละมันจะขึ้นนะผมเป็นมือใหม่นะผมประมาณ60ราคา60เปลือกหอยแหละผมไม่แพงเกินไปเนาะ นี่ประมาณ68เนี่ยผมเป็นแบบนี้แบบแพ็กจิตสำนึกนะผม68เปลือกหอยก็ประมาณ200กว่าบาทนั่นเองนะผมแต่ถ้าเป็นมีโปรโมชั่นมือใหม่มันก็จะลดราคาให้เรานี่ผมใช่ป่ะนี่ตัวนี้ผมขอไว้ผม90 บาทนะผมนี่เราจะได้160 บาทเราจะได้660เพชรแล้วก็โบนัสเกรด1ชิ้นทุกวันนั่นเองนะผมเพราะว่ามันเป็นของถาวรเนี่ยผมก็คือ90เปลือกหอยคือคุ้มนะผมเราจะได้ทุกวันเลยนะ ในแต่วันที่แรกที่เราซื้อนั่นเองนะผมโอเคประมาณนี้ผม ก็นะผมสำหรับวิธีการหาเพชรคร่าวๆผมมีประมาณนี้ประมาณ5หรือ6วิธีนะผมก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้นี้ไว้ต่อในคลิปหน้านะผมไว้เจอกันคลิปหน้านะผม
Messing around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Messing around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Messing around.